สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วครับกับ I-NA-MEE Channel ครับผมวันนี้มาที่ งานวันเกิดครับผมพี่สาวครับวันนี้มาครับตามมา นี่ครับผม ย่างซี่โครงครับวันนี้ หมักเองครับหมักเอง นี่ครับ กำลังย่างครับ นี่ครับมือย่างครับผม เชฟเต้ยครับเชฟเต้ย โชว์หน่อยโชว์หน่อย ต้องดูดิ โห นี่ครับผม เรามาดูบรรยากาศโดยรวมครับ สปอนเซอร์หลักของช่องครับผมบิ๊กเป้งยาดองครับ
เป้งยาดอง
บิ๊กเป้งยาดองครับ บิ๊กเป้งยาดอง
ครับ
สนใจฝากร้านได้
บิ๊กเป้งยาดองครับ อย่าลืมนะครับติดตามได้ที่ I-NA-MEE Channel
มึงก็บอกเฟซบุ๊กมึงเลยมั้ย
เอาไลน์ดีกว่าครับไลน์ดีกว่า
add ไลน์ไปเลยครับ
add ไลน์ไปที่เดี๋ยวแป๊บนึง ID ไลน์ผมไม่ส่ง
เดี๋ยวผมจะขึ้นข้างล่างให้นะครับผม ID ไลน์
เออ
ได้ไลน์อะไรนะ
ไลน์
โทษ ตายแบบนี้
ไปคนอื่นเลยก็ได้ไอคืน
มาครับตามมาครับผมตามมา
หน่วยคิดเกิดวัน
ผมจะพาลุยน้ำเนี่ยมาห้ามึง
นี่ครับผม เสียก๊อฟครับก๊อฟพี่ไม้ไก่สวยงาม นี่ครับสปอนเซอร์ครับผม มึงก็เมา
โอ้ดูลงทุนบันหรือขับลุยน้ำหรือ
ฝากติดตามด้วยนะครับก็พี่ไม้ซุ่มกับอินดี้นะครับ
ติดตามช่องกูในเม
ฝากติดตามช่องเลยนะครับ
ช่องชื่อ
I-NA-MEE Channel ครับ
ขอบคุณมากครับผม
อยากทราบว่าต้นตำรับ I-NA-MEE นี่มาจากไหนครับ มาจากคนไหน
มาแต่คำแบบที่เอาพูดร้อนๆเลยนะภาษาบ้านเนี่ยภาษาบ้านพูดร้อนๆเลยคือ พี่ชายเมาไงเมาแล้วแกแบบชอบเรื่องแบบนี้อ่ะชอบแบบ นะ คือ แกชอบแบบเรื่องแบบนี้ก็เลยแกอุทานขึ้นมาภาษาไทยก็คืออุทาน ว่า ไอ้หน้าหมี มันก็เลยเกิดชื่อช่องนี้ขึ้นมาคือ I-NA-MEE Channel ผมก็เลยกลับมาทำคือพี่ชายผมครับคนนี้ครับผม
ขอเสียงต้นตำรับหนะครับ
นี่ครับพี่ชายผมคนนี้ครับ
ไอ้หน้าหมี
เป็นไงล่ะเห็นไหมครับ นี่คือต้นตำรับครับที่ผมตั้งชื่อช่องนี้ขึ้นมา คือพี่ชายคนนี้ครับผม ดูครับเขาอยากมาดูครับดู ธุรกิจขายหอยคกครับหอยคก หอยคก หอยคกบางหน้าครับผม กล่องละ 1,200 รถสิบล้อวิ่งทุกวันอ่ะ
ทำหีหน้าหมีไทยเฮียอะไร
ตายตาย นี่ครับมากับอีกพี่ชายคนหนึ่งครับผม นี่ครับผม พี่ชายครับ ซุ้มเป็ดครับเมื่อกี้ซุ้มไก่ก็พี่ไม้ซุ้มไก่นี่คือซุ้มเป็ด
เป็นสวยงาม
ซุ้มเป็ดครับผม เป็ดสวยงาม คือพี่ชายครับผม
พี่ชื่ออะไรครับพี่ชื่ออะไรครับ
มันไล่เนาะ
พี่ชายชื่ออะไรพี่ชายชื่ออะไร
บอกเขาไปดิบอกเขาไปดิเฟซบุ๊กอะไร
เฟซบุ๊กอะไรครับ
สิทธิชัยเคียวสัง add ไปได้เลยครับเฟซบุ๊กครับ
เพื่อภาษีเพื่อติดตาม
ขออนุญาตนะครับผมนี่ครับ นี่ครับผม ตามมาเลยครับ นี่คือ เท่าแก่ตัวจริงเลย ทั้งร้านข้าวปุ้น ทั้งแบบสวนสับปะรด
สวนยางเนี่ย
สวนยางอีกอ่ะสวนสับปะรดประมาณ10 ไร่อ่ะสวนยางอีก20 ไร่
ปัดแม่ไปสำรวจ
อ่ะพูดจริงๆอ่ะนี่ครับ ที่ผม EP แรกผมที่ผมกินข้าวปุ้นอ่ะ นี่ข้าวปุ้นร้านคนนี้ครับผม
สวัสดีครับ
นี่ครับ
นะครับ
ชื่อร้านอะไรครับชื่อร้าน
ข้าวปุ้นริมทุ่งนาข้าวปอดครับแล้วก็อรชาสับปะรดหวาน
หน้ามี
ติดตามด้วยนะครับ
ไม่หวานได้ไงครับผม มิดผลใส่เป็นถุง
เฮ้ยนานปูดแน่เหรอ
โอ้ครับผม ตามมาครับผม
ปูดแน่เอาได้เลย
จะเป็นร้านอื่นเดียวนี่อันเปิดไล่ส่วนนี้รายได้หลักมาจากกันเลย
ฝากเที่ยวจะนั่งไหม
รายได้หลักคือจากธุรกิจหอยคกนะครับ หุ้นส่วนกันกับสวนยางกับ นั่นครับ
ล้อแม่งแม่ไปค่อยค
คือหุ้นส่วนกันนะครับผม ที่ทำแบบธุรกิจแบบนี้คือเขา เซ็นสัญญา อะไรนะเขาเรียกอะไรนะเซ็นสัญญา
เขาเรียกว่าเป็น partner กัน
อ๋อ partner เป็น partner กัน
ไปว่าเตือ partner ไปว่าเตือ
ไม่ต้องพูด
partner เดียวเลย
นี่ครับมา ตามมาครับวันนี้ เจ้าของวันเกิดครับผมวันนี้
โอ้ยอยู่คือเอาเรื่อง
เอาอีหลี่นี่แหละพี่บ่มีเอสเตอร์เอส
เอามือนี่เลยเนี่ย
ปลาอะไร แล้วเมียกูก็เริ่มจะน้อยนี่ จะก็
กอบสิกอบสิหาบอกกอบสิ
เมียคนเลยแล้ว
แซ่บอีหลี่เลย เค้กอร่อย
นี่นะ
รีวิวเค้กไม่เหรอเอาซื้อร้านเหรอ
ร้านอยู่เขาผมไม่สปอนเซอร์จะได้ค่อยรีวิวเต๋อ
ได้ดิ
เอาลงเนื้อก๊อกเอ้ยเอาลายลงเนื้อ
ตีแล้วมาเนี่ย หู
มาว่าผมเสือ
เดี๋ยว
เดี๋ยวถามว่ามันล้างออกยัง
เดี๋ยวนะ
มันจะโมหูตัวอีก
มากูล้างเงินดิ
มันเปลี่ยนโลกเลยอาบน้ำมัน
มันเกิดเพื่อนอีกก็มันเกิดมึงเลย
โล่ฮะ
มัน
มึงไม่ได้บ้าพอดี
เมียอีก
เค้กลงไอติม
มาดิมา
เค้กลงไอติมซะเค้กลงแก้ว
ถ่ายรูป
ไอติมก็มี
โอ้มือแรกที่ประทับมันไม่รู้ว่าส่งมาคือว่าบ้า
เนี่ยมาก็เนี่ยมาให้เมียถ่าย
เลยเลยเลยหันมา
คุณฟังคุณฟังคุณ
มือ
เอาละโว้ยกูเป็นลุงพลวะไอ้
ผม
ไอ้ฟังนี่ กูเป็นลุงพลเลยมัน
เดี๋ยวส่งมาปุ๊บเบียร์กูเลยกูอ๋อ กระโดดกูไปเถอะ
เย้มันละ
นี่ครับ มาดูครับผม หมูที่ผมหมักไว้ จ้างหมักนี่ ครับ แบบสูตรผมเองเลยนะ ต้นตำรับเลย เข้ามาดูใกล้ๆครับ
โอ้อยากให้ได้กินจังเลย
แบบ แต่มันโฟกัสไม่มัน เรามาเซอร์ไพรส์วันเกิดพี่สาวครับผม นี่ เซอร์ไพรส์วันเกิดพี่สาวครับผม เราจะมาเซอร์ไพรส์วันเกิดนะครับวันนี้ คือตอนนี้เขายังสังสรรค์กันอยู่ พี่สาวยังไม่รู้ตัวตอนนี้ เราจะมาเซอร์ไพรส์วันเกิด คือช่อง I-NA-MEE CHANNEL นี่ คือทุกคนคอมเมนต์มาเลยคือผมทำได้ทุกอย่าง เท่าที่ผมจะทำให้ได้ ไม่ใช่คือให้ผมไปกินเนื้อไดโนเสาร์อะไรแบบนี้ผมทำไม่ได้นะพี่น้อง ผมทำไม่ได้จริงๆ แบบทำคอนเทนต์อะไรแบบนี้แกล้งเพื่อนหรืออะไรแบบนี้แกล้งทีมงานอะไรแบบนี้กินนั่นกินนู่นกินนี่ ผมทำได้หมด กินเนื้อไดโนเสาร์เดี๋ยว ถ้าถึง500 sub อ่ะผมจะกินเนื้อจระเข้ให้ทุกคนดู ผมพูดจริงๆ500 subscribe นะ500คนติดตามอ่ะผมจะกินเนื้อจระเข้ผมสัญญา ผมจะหั่นเนื้อจระเข้ให้ทุกคน ได้ดู มาเรามาเซอร์ไพรส์วันเกิดพี่สาวครับผม นี่ครับวันเกิดพี่สาวครับวันนี้ มาเซอร์ไพรส์วันเกิดกัน เค้ก นมสดช็อกโกแลต ซื้อมาแต่ในเมืองครับผม ก็น่าจะอร่อยอ่ะเค้ก2 ปอนด์450 บาท มา เรามาเริ่มกันเลย เรามาเซอร์ไพรส์วันเกิดกัน ตามมา
3 นาที
เต้นเด้อ โทษเด้อ
3 นาทีแล้ว
เขียนแบบเป่าก่อนอีก
พี่ตุ๊กกี้ต้องเต้นก่อนแล้วค่อยเป่า
เทียนมันสิมด นักละตอนนี้เมียไม่เยี่ยม
โอ้ยโอ้ยอยากเต้นเลยนี่
แม่แล้วนี่แม่แล้วนี่กลับบ้านดีกว่า กลับบ้านดีกว่า
แย้มแย้มแย้ม
แย้มไปส่งแขกกันดีกว่า
โควิดเป่าไม่ได้
ไปเมื่อเองเลย
พัดก็ได้
พัดพัด
ปอนอมเทียนโชว์เลย
ตอนมาเต้มันไม่เจ็บเรื่องแล้ว
ยุคโควิด
ทำได้ง่ายแล้วคน มาฮอด
โอ้โหไม่ได้พูดว่ะ
มันกินรถเสาบ้าน
ได้
เสาบ้านตะบังมันก็กินอะไร
มาขอเทียนอัน
ที่เราสร้างภูมิหน้าบ้าน
เต้เขาไม่แก่นเก่าเรา
ล่าสุดนี้แม่มาป่านี่ตอนนี้ฮู้แล้ว ฮู้แล้ว มันป่า เริ่มฮู้แล้วเนี่ยแบบ
มันป่ามัน
กินบ่มีแล้ว มันป่า
หมดแล้ว
ชัดไหม
อันนี้เดี๋ยวมันเป่ามันแตก
สูตรกูขาย50,000 เดี๋ยวมันปลานี่เขาดอกงามมาก
โอ้ยจะทำยังไง
จุ่มนะแต่พอแล้วนะ จุ่ม
ติ๊กนี้
ขึ้นมาใหม่
ติ๊กนี้
ทุย
ติ๊กนี้กันดีครับ
อยู่หน้าบ้านพวกเราโอ้ยขาย ใครจะมาเห็นชัดไหมครับนี่ครับเจ้าของวันเกิดครับพี่สาวครับผม
ขอบคุณมากนะคะ
อย่าลืมครับผมกดไลค์กดแชร์ครับผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แต่ว่านี่มันต้องมันเอกสารต้อง
สั่งไปเดียว
รับผลประโยชน์คนเดียวก็ได้หรอ ค่อยนี่นะรับคนเดียวเนี่ย
เอ
กับทีมงานครับวันนี้ แล้วเกิด มา สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยครับกับช่อง I-NA-MEE CHANNEL ครับผม วันนี้ขอลาไปก่อนครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ